เคยจัดฟันแล้วแต่อยากจัดฟันอีก หมอเจอคนไข้หลายคนค่ะที่เคยจัดฟันมาเรียบร้อยแล้ว จริงๆแล้วบางคนก็คือหลายรอบมากแล้วนะ แต่มีปัญหาก็คือไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์บ้างรีเทนเนอร์หายบ้างเราไม่ได้ไปทำบ้าง ฉะนั้นสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นคือ ฟันเคลื่อนไปจากตำแหน่งเดิม แล้วก็รู้สึกว่าฟันไม่สวย เราจะทำยังไง เราจะสามารถจัดฟันอีกรอบได้หรือเปล่า หมอมีคำตอบมาให้ดูนะคะ ก็อย่างเช่นเคสนี้นะคะ เคสนี้จะเป็นเคสที่เพิ่งถอดเหล็กจัดฟันมาใหม่ๆเลยนะ ปัญหาก็คือเขารู้สึกว่าฟันเขายังเหยินอยู่เนาะ แล้วก็เวลาเขายิ้มหรือเวลาเขา ถ่ายรูปเขารู้สึกไม่มั่นใจนะคะ เรามาดูด้านข้างกันนะคะ จากรูปด้านข้างเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า ฟันเขาเหมือนมันอูมๆมานิดนึงเนาะ ปัญหาของเขาก็คือเขาจัดฟันแบบเหล็กมาแล้วเนี่ย แต่ว่าคุณหมอเขาบอกว่าไม่สามารถเอาฟันเข้าอีกได้แล้วอะ จะทำยังไงได้บ้างในเมื่อเขาต้องการให้ฟันมันหุบเข้ามากกว่านี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าอันนี้คือด้านบนเลยนะคะ ฟันบนถามว่าคุณหมอเขาพูดจริงไหม จริงเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าฟันอ่ะมันชิดกันหมดเรียบร้อยแล้ว ไม่มีช่องว่างให้ฟันเคลื่อนเข้าไปได้อีก ฉะนั้นฟันจึงไม่สามารถหุบเข้าได้มากกว่านี้นะคะ รวมไปถึงข้างล่างก็เหมือนกันค่ะ รูปร่างอันนี้นะ คือฟันก็ชิดหมดแล้วเหมือนกัน ไม่มีสเปซแล้ว ไม่มีช่องว่างแล้ว ฟันจึงไม่สามารถเข้าได้มากกว่านี้อีก เรามาดูด้านข้างอีกรอบหนึ่งนะคะ จากรูปอันนี้คนไข้มาด้วยอย่างที่บอกก็คือฟันมันอูมมันนูนเกินไปใช่ไหม แล้วเขาต้องการปรับให้ฟันหุบมากกว่านี้เพื่อให้ปากมันหุบมากขึ้นนะคะ เราสามารถทำอะไรได้บ้าง อันนี้คือ invisalign นะคะ ปุ่มเล็กๆอันนี้ค่ะ เขาเรียกว่าปุ่ม attachment นะคะ จะเป็นปุ่มที่เอาไว้ติดกับฟันในตำแหน่งต่างๆ แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน มีหนึ่งมีตำแหน่งไม่เหมือนกัน 2จำนวนไม่เหมือนกัน 3มีรูปร่างไม่เหมือนกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการออกแบบเชิงวิศวกรรมทางการแพทย์นะคะ ฉะนั้นเนี่ย attachment อันนี้จะช่วยเคลื่อนฟันให้ไปอยู่ในทิศทางที่เราต้องการนะคะ ประกอบกับอันนี้คือการสติปฟันหรือการตะไบฟันนะคะ การสติปฟันเป็นการทำให้ฟันแต่ละซี่มีช่องว่างห่างกันเล็กๆนะคะ อย่างเช่น 0.5 ที่ในจอที่โชว์เนี่ยก็คือเป็น 0.5 มิลหรือก็คือครึ่งมิลนั่นเอง 0.5 มิลหลายๆ 0.5 มิลรวมๆกันแล้วก็คือได้หลายมิลใช่ไหมคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าฟันเคลื่อนเข้าได้มากแค่ไหนนะคะ อันนี้คือจะเห็นได้ว่า before แบบนี้ after เป็นแบบนี้ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าฟันสามารถเข้าได้อีกนะคะ การสตริปฟันหรือการตะไบฟันเป็นการสูญเสียเนื้อฟันไหม ก็ต้องตอบว่าใช่นะ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องอยู่ในความควบคุมของคุณหมอนะคะ ซึ่งคุณหมอจะคอยดูว่าสามารถ stiff ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ในแต่ละราย อันนี้หมอทำเป็นตัวอย่างออกมาให้ดูเฉยๆนะคะ ทีนี้การจัดฟันรอบ2 จัดฟันรอบนี้นะคะ ก็คือพอจัดฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจำเป็นจะต้องใส่รีเทนเนอร์อีกรอบไหมจำเป็นรีเทนเนอร์เนี่ยนะจะเป็นตัวที่คอยคงตำแหน่งของฟันที่เราต้องการเอาไว้ อธิบายง่ายที่สุดเลยนะให้ทุกคนนึกตามนะคะ การจัดฟันเนี่ยเป็นการเรียงตำแหน่งฟันใหม่ ให้อยู่ในตำแหน่งที่เราชอบ ตำแหน่งที่เรารู้สึกว่ายิ้มสวยเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าตำแหน่งฟันของแต่ละคนอยู่ในตำแหน่งไหน มันคือ อยู่ในตำแหน่งที่ฟันแต่ละซี่มันรู้สึกสบาย ฉะนั้นคนบางคนมีฟันขนาดใหญ่แต่ขากรรไกรหรือกระดูกมีขนาดเล็ก ฟันทุกซี่จะพยายามปักให้อยู่บน ส่วนโค้งของกระดูกใช่ไหมคะ ฉะนั้นคือฟันมันจะต้อง เบียดกันแบบนี้ มันก็คือเป็นผลทำให้เกิดฟันซ้อนฟันเกได้ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ฟันเรียงตัวสวย นั่นหมายความว่ามันอาจจะฝืนตำแหน่งที่ฟันมันสบายตามธรรมชาติ นั่นหมายความว่าถ้าเราจัดฟันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจำเป็นจะต้องใส่เฝือกให้มัน การใส่เฝือกให้มันก็คือใส่รีเทนเนอร์นั่นเองนะคะ